ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ นี่เลยนะครับนี่ <laughs> ก็ ไอมี มี คอมเมนต์หนึ่งเนาะเขาขอมาบอกว่าอยากให้ลองเอาหลอดไฟ นะครับต่อเข้ากับสายเบส สายลำโพงนะครับสายเบสนะครับ ว่าไฟมันจะติดไหมนะครับเดี๋ยวผมมาลองดูในคลิปนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ มีผมมีหลอดไฟอยู่สองแบบนะ ก็ เอ้ยสามสามสามแบบ นะครับตัวนี้คือหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์นะครับตัวนี้คือหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ วางไว้ก่อน นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือ เอ ซี นะครับเป็นหลอดไฟ เอ ซี ที่ไฟบ้านเนาะ ที่ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับนี่เป็นไฟบ้านนะครับตัวนี้ใช้ไฟบ้านนะครับต่อกับแบตสิบสองโวลต์มันไม่ติดนะครับตัวนี้เพราะว่ามันใช้ ไฟบ้านผมจะมาลองแล้วก็ อันที่สาม นี่ครับ คือหลอดหัวเทียน หัวเทียน นะครับไฟหน้า เป็นสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า ยังไงล่ะตอนกลางวันมันไม่เห็นแสงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูตอนกลางคืนว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ ดีไอหลอดนี้ผมลองต่อแล้วมันมันมันไม่ติดนะครับเพราะว่าไอแรงไฟมันไม่ถึงเนาะ นี่ครับตัวเพราะว่าตัวนี้มันเป็น เป็น เอ ซี นะครับเป็นไฟ เอ ซี แต่ว่าสายลำโพงไฟที่ออกมานี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมต่อหลอดตัวนั้นมันติดนะครับ แล้วก็หลอด แอล อี ดี ก็ติด นะครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอน กลางคืนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนนะครับ ว่าหลอดไฟที่ผมมาต่อกับ สายลำโพงนะครับนี่ <laughs> ตัวนี้คือสายสายลำโพงเบสเนาะ อ่ะตัวนี้เป็น เป็นหลอด หลอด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 หัวเทียนนะเป็นหลอดหัวเทียนไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับนี่ เป็นหลอดไฟท้ายหรือไฟหน้านี่ครับไฟไฟหน้านี่ครับนี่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  ไฟหน้าของรถไถเนาะ อ่านี่ครับส่วนตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี อ่านี่ครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ต่อเข้ากับสายเบสเหมือนกันนะครับนี่ ส่วนตัวนี้ก็ สายเบสเหมือนกันอีกสายหนึ่งอ่ามาดูว่า ตัวไหนจะสว่างแรงในระหว่างที่ผมเปิดเพลงอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกลางไปด้วยนะครับว่าเป็นเสียงเพลงจริงๆนะครับ ก็ตัวนี้คือสายเสียงกลางส่วนตู้เบส ผมเอาสายไปต่อหลอดไฟแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ เป็นยังไง ผมเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งเนาะ เอาไปกันเลยครับ โอ้ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ โอ้ ตัวนี้คือผมเปิดเบสแรงๆนะแล้วก็เปิด เสียงกลางเบาๆเนาะ โอ้ แสบตาเลย โอ้ โอ้หลอดหลอดจะขาดหรือเปล่านี่ครับนี่ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวบังตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดู แอล อี ดี แอล อี ดี นี่เด็กๆไปเลยนะครับ <laughs> อ่าแต่ติดอยู่เห็นไหมครับ โอ้ สายหลวมสายหลวม โอ้สายติดกันเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ดูครับ โอ้โห โอ้หลอดดำเลย นะครับหลอดเริ่มดำแล้ว หลอด แอล อี ดี นี่มองมองแทบไม่เห็นนะครับเนี่ย ติดอยู่ติดอยู่ อ่าติดอยู่เห็นครับนะ แต่ว่าตัวนี้กบไว้หมดเลย ดูดูดูไฟครับ ดูดูหัวไฟผมที่ผมส่องใส่พื้น <laughs> แสงแสงเป็นแสงเบาไปเลยหัวไฟนะครับ โอ้เริ่มเริ่มเริ่มดำแล้วครับดับแล้ว โอ้มันก็ไปตามจังหวะเสียงเพลงเนาะ ก็เสียงเพลง เบสมามันไปตามตามเสียงเบสนะครับหลอดหลอดไฟพวกนี้ไปตามเสียงเบส อ่านี่ครับ ติดใส่ตู้ลำโพงน่าจะดีเนาะ ติดแสงในแต่ว่ามันจะกินวัตต์นะครับมันจะกินวัตต์มันจะไปแย่ง แย่งวัตต์ ดอกลำโพงเนาะ ก็ไม่ใส่ดีกว่า อ่าเห็นไหมครับ มันไปตามเสียงไอ้นี่เลย เสียงเพลง <laughs> โอ้ เห็นไฟ แบตผมไหมครับนี่นี่นะครับนี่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 ตัวนี้คือไฟหม้อแบตใส่หัวนะครับ ส่วนตัวนั้นคือหลอดสิบสองโวลต์ก็เป็นหลอดคล้ายๆกับหลอดไฟหน้ารถไถนี่ นะครับ ดูแสง ตามจังหวะเสียงเพลงเลย <laughs> ทำไฟวิ่งทำไฟวิ่งในตู้ลำโพงเนาะ นี่ครับ ก็ นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีพี่คนหนึ่งขอมาเนาะว่าอยากให้ ลองเอาหลอดไฟ มาต่อใส่ สายลำโพงนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน อ่านี่เลยครับ จะเป็นแบบนี้เลย จะไฟมันจะสว่างตามเสียงเบสเลย นะครับสว่างตามเสียงเบสเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เอาไปกันเลย อ่าเดี๋ยวรอดูตัวไหนจะ ไป
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูกสาวไผคือมางามแท้ละ
โอ้ <laughs> ไอหลอดนี้แรงกว่าเนาะ
อเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดน
โอ้ หลอดดำเลยครับ
สารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลงว่า
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น แอล อี ดี เลย เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตัวนี้ไว้ก่อน
เพราะว่าลูกชายได้แม่
อ่านี่ครับ แอล อี ดี
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้
เดี๋ยวผมจะลองเอาเสียงขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะว่ามันจะขาดไหม
แค่เป็นฟอได้บ่เนาะไอ้ผู้สีแทนเด้อ
เรียบร้อยครับ ก็ปรากฏว่า
สกีห่วงยงห่วงยางละพอมีให้เศร้า
ไอ เร่งเสียงขึ้นหลอดนี้ขาด <laughs> ขาดจริงไหมนี่
เสริมก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับ
เพราะว่าคนนี้
เฮ้ยเหมือนไม่ขาดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจ
เป็นแฟนอยู่ได้บ่
หรือสายหลุด แต่ แอล อี ดี ยังติดอยู่
บ่ลองแค่เป็นพอได้บ่นอนอ
อ่า แอล อี ดี ยังติด
I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
แต่ตัวนี้ไปแล้วหลอดดำเลยนะ หรือสายหลุด
ว่าโดดีดงดีโดดีดงละ
เรียบร้อยครับ
บ่ตรงละลงเพาะลงทง
ไปแล้วแน่นอน
เมื่อเห็นหน้ามนละเธอกระมง
<laughs> ขาดแล้วครับนี่
ดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงเพาะลง
ก็โอ้ขาดจริงครับนั่น
เมื่อเห็นหน้ามนละ
ไส้หลุดเลยนะครับเห็นไหมครับไส้หลุดเห็นไหมครับนะ <laughs> ไส้หายไปเลยนะครับ อันนี้ครับ ก็ ปรากฏว่าหลอดนี้มันไม่ต้าน ไม่มีแรงต้านเหมือนตัวนี้เนาะ ตัวนี้แรงต้านจะ จะดีกว่านะครับ
หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงเพาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนละ
นี่ครับยังติดอยู่
เพลงโมเพลงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงเพาะลงทงเต้น
ยังติดอยู่เห็นไหมครับ
เมื่อเห็นหน้ามนละเธอกระมงเพลงโมเพลงมง
แต่ติดไม่หมดทุกหลอดเนาะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เพลงมงเพลงมงลงเพาะลงทง
แต่ว่าหลอดนี้ขาดไปแล้ว
ลงเพาะลงทงละมาเห็นหน้ามน
<laughs> หลอดนี้ดำเลยครับหลอดหลอดนี้ดำเลย
โดดีดง
ขาดไปแล้วครับนี่
มงลงเพาะลง
ก็
เพลงมงเพลงมง
ถ้ามาต่อสายลำโพงนี่มัน ไอกำลังโวลต์ที่มากับสายลำโพงนี่มัน ผมไม่แน่ใจว่ากี่โวลต์เนาะ ผมว่าน่าจะโอ้หลายโวลต์นะ ขนาดหลอดนี้ตั้งรับไฟได้ถึงยี่สิบโวลต์ยังยังยังต้านไม่อยู่เลยนะครับก็น่าจะมากกว่ายี่สิบโวลต์อยู่นะครับนี่ นี่ครับก็ อ่านี่ครับก็ปรากฏว่าหลอดนี้ไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวตัดภาพไปตอนกลางวันเลยนะครับ อ่าโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าแสงแรงใช้ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้หลอดหลอดนี้ครับแรงมากขาดแล้ว <laughs> อ่านี่ครับตัวนี้แรงแรงจนขาดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับไอ้ไส้มันหลุดออกมา อันนี้ครับไส้มันหลุดออกมาเลย <laughs> ตัวนี้เป็นหลอดหลอดของ ไฟท้ายรถกระบะเนาะไฟท้ายรถกระบะที่เป็นสิบสองโวลต์นะครับก็ใส่กับไฟหน้ารถไถได้นะครับ อันนี้ครับก็ขาดไปแล้วต้านกำลังไฟตัวนี้ไม่ได้นะครับแต่ไฟตัวนี้น่าจะเกินยี่สิบโวลต์อยู่ ถ้าเปิดเบสแรงๆเนาะ ก็น่าจะเกินยี่สิบโวลต์อยู่คิดว่านะครับแต่ไม่รู้ว่ามัน มันสูงสุดเท่าไหร่เนาะแบบ ไอแบบสุดขีดนะมันสูงเท่าไหร่นะครับ ก็ นี่ครับเป็นการทดลอง นะครับส่วนตัวนี้ตัวนี้ผม ผมไม่ได้ทดลองต่อนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ทดลองต่อเอามาเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ ขาดเหมือนกัน นะครับ สรุปว่าเหลือไม่กี่หลอดเองจากจากปกติเหลือทุกหลอดเลยเนาะ ก็ปรากฏว่าเอามาต่อปุ๊บ หายไปหลายหลอดเลยครับเหลือแค่ นี่ครับเป็นบางจุด นะครับเหลือเป็นบางจุดนะครับ ก็สรุปว่ามันต่อได้อยู่แต่ว่า คือไฟที่มากับดอกลำโพงนี่มันมาตามเสียงเบสเนาะ พอมีเสียงเบสมาไฟมันก็กระชากมาแรงอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้หลอดขาดได้นะครับ ถ้าใครจะมาต่อใส่ผมไม่แนะนำนะ ก็มันต้องมีตัวอะไรอีกแบบยังไงล่ะ ป้องกันหลอดขาดอะไรประมาณนี้นะครับแบบว่าทำให้ไฟมันนิ่ง หรือไม่ให้ไฟเกินอะไรประมาณนี้นะครับไม่ให้ไม่ให้ไฟมันเกินนะครับมันถึงจะใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอามาต่อตรงแบบนี้ก็ไม่เหลือครับเรียบร้อยแล้วครับหลอดนั้นก็ขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ หลอดนี้ เหลือไม่กี่หลอดนะครับนี่ <laughs> ส่วนตัวนี้เป็น เอ ซี เนาะไฟบ้านตัวนี้มันใช้เอใส่ยังไงก็ไม่ติดนะครับเพราะมันเป็นไฟบ้านนะครับหลอดไฟบ้าน ครับ อันนี้ครับก็เป็นการทดลองนะครับก็ถือว่าแสงแรง แสงแรงมากนะครับ เนี่ยครับก็มีคอมเมนต์หนึ่งขอมา ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับในคลิปนี้ก็เป็น ช่องผมก็หลังจากห่างหายไปนานเนาะ ก็กลับมาถ่ายคลิปก็มีอีก พี่คนหนึ่ง เนาะที่เขาซื้อไดชาร์จมาเขาซื้อใหม่เลยเอาไดชาร์จแบบผมเลยเขามาติด ติดใส่รถไถแบบผมมั้งหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ก็ เขาบอกว่าให้ลองเอาโทรศัพท์ ชาร์จด้วยเครื่องรถไถนะครับว่าจะชาร์จได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูในคลิปต่อไปเนาะ นะครับ เอาครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ